Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch one more time Superstar Moo Deng. Look at how cute she is. The translation of the video is, this is a superstar flock to see Moo Deng breaks record, super hot, <laughs> super hot. Being a presenter for thirty-eight brands, is it correct? thirty-eight brands, is this correct? I don't know. This is crazy. This is crazy, you are crazy, you are a superstar, cute lady. Okay, let's start. We are gonna watch this video from Morning Story YouTube channel. Thank you my friends as always, and let's start.
ชม
ค่ะ
คาดว่าวันนี้เดี๋ยวคงจะทำลายสถิติเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานผู้คนเดินทางไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวทำลายสถิติครับทุกผู้ชม
Ooh, there are lots of people.
ยอดผู้ชมเมื่อวานนี้ตั้งแต่
There are lots of people waiting. Ooh. <laughs> Okay, Moo Deng, you are so popular. So popular.
เช้าจนปิดบริการวันเดียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะฮะ
eleven thousand people.
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนที่เข้าไปที่สวนสัตว์
Ooh.
ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทีเดียว ที่คาดว่าวันนี้จะหนาแน่นยิ่งกว่าเมื่อวานก็เพราะว่าเป็นวันหยุดข้อที่หนึ่งเป็นวันหยุดยาวสองโรงเรียนปิดเทอมและสามวันนี้วันพิเศษนะครับทุกผู้ชมผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวระบุว่าวันนี้เปิดให้ผู้ชมที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
และเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสอง ปี หรือมีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนค่ะ ได้เข้าชมสวนสัตว์ฟรีนะคะ เนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมไม่แต่เฉพาะที่เขาเขียวนะฮะสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์โคราชสวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์ขอนแก่นโครงการคชอาณาจักรสุรินทร์ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอ้าวเชิญชวนหมูเด้งพาผู้คนเข้าสวนสัตว์มากเป็นประวัติการณ์อย่างไม่เคยมีมาก่อนอ่าแล้วก็
Moo Deng! Okay. So I understand that uh, Moo Deng made the other uh, zoos popular also. Not only his uh, her uh, zoo, but the other zoos are being popular because of Moo Deng. Okay, this is very impressive.
กระตุ้นเศรษฐกิจกันอย่างคึกคักแม่ค้าในละแวกนั้นท่านผู้ชมบอกเลยนะฮะไม่เคยคึกคักขนาดนี้มาก่อนเลย
<laughs>
สำหรับกรณีการค้าการขายนั่นแปลว่าเจ้าหมูเด้งมันได้กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างขนาดใหญ่
ค่ะ
อย่าหมูเด้ง
นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม
อย่าไปเล่นกับแม่ไป ไปเล่นกับแม่ไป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 
อาเตือนมาเด้งเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
มันเลอะนะเนี่ยหมูเด้งมันเลอะนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มองแต่หมูเด้งอย่างเดียวอย่านะอย่าอย่าอย่าหมูเด้
Is she trying to eat his food? Okay. You can't eat his legs. Come on, moo deng.
งอย่า
You are a lady.
อย่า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 นี่มันไลฟ์สดอยู่นะหมูเด้งอย่าหมูเด้งอย่า
<laughs> She is so funny.
โต๊ะถ่ายให้หน่อยดิอย่าถ่ายวิดีโอไว้หน่อยโอ้โอ้หมูเด้งไปงดไปงดหมูเด้งโหดเกินอย่าหมูเด้งอย่าอย่า
<laughs> Okay, this is so funny.
หมูเด้งไปที่อื่นไปโอ้ยไปหมูเด้งไปที่อื่นไป
อ่านี่
นี่
หลังๆมีตาขวางนะท่านผู้ชมจะเห็นภาพแบบนี้ขณะที่เศรษฐกิจอย่างที่ว่าบางคนเกรงว่ารถราจะติดขัดวันนี้เข้าใจว่าหลายกิโลนะ
อย่า อย่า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 
ทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อย่านี่
อ่าก็เป็นโอกาสเป็นตัวโรงแรมแห่งหนึ่งโนโวเทลมารีนาศรีราชาแอนด์เกาะสีชังจัดโปรโมชั่น
Okay.
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาจองที่พักกับโรงแรม
Really? The hotels. The hotels are promoting for moo deng. This is so crazy. This is very crazy. I want to see that. Okay. So it's uh, one thousand three hundred baht uh, for one day. Maybe it is for one day. Okay. Hotel and uh, transportation to the zoo, right? Oh, very impressive. Okay.
จัดโปรโมชั่น
<laughs> I like that.
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาจองที่พักกับโรงแรมตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป รับไปเลยรถรับส่งไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในเวลา เก้าโมงเช้า
Wow.
แล้วก็จะเดินทางกลับนะคะ ก็ออกจากสวนสัตว์ตอนบ่ายสามโมง
นี่ท่านผู้ชมขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ผมไปไล่ดูก็ได้ทราบว่าขณะนี้ไม่น่าจะมีเซเลบคนไหนที่จะมีงานเป็นพรีเซนเตอร์มากถึงขนาดหมูเด้งท่านผู้ชมแล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยเพราะหมูเด้งไม่สามารถจะไปพูดกับใครต่อใครได้เนี่ยท่านผู้ชมเธอคือพรีเซนเตอร์ซึ่งเมื่อวานนี้องค์การสวนสัตว์ได้แจ้งนะครับว่าได้มีบริษัทห้างร้านสินค้าหรือหน่วยงานทำข้อตกลงกับองค์การสวนสัตว์เพื่อจะได้ลิขสิทธิ์ของหมูเด้งแบบ
ค่ะ
official
Wow.
อย่างเป็นทางการล็อตแรกเนี่ยสามสิบเจ้าเมื่อวานนี้ประกาศเพิ่มอีกแปดและขณะนี้อาหมูเด้งเป็นพรีเซนเตอร์ถึงสามสิบแปดสินค้าเหลือหน่วยงานแล้วใครจะฮอตกว่านี้
ค่ะ
Wow.
ไม่มีค่ะ
Wow.
ไม่มีอีกแล้วถูกไหมยกตัวอย่างเช่นไปรษณีย์ไทยอย่างนี้เป็นต้นธนาคารก็มีเหมือนกันกสิกรไทย
Okay.
รองท้องรองเท้าหมอนผ้าห่มนี่ไล่กันไม่หวาดไม่ไหว ใครจะฮอตกว่านี้อีกไหม
Pillows and blankets.
สามสิบแปด เจ้า
ค่ะ
และยังมีต่อเนื่อง ถามต่อไปว่าหมูเด้งเอาเงินไปทำอะไร เดี๋ยวไปซื้อรถทำบ้านหรูมาโชว์ไหม ไม่ฮะเพราะ
ค่ะ ผอ.สวนสัตว์บอกนะคะ
<laughs> She's gonna buy car.
บอ กว่ารายได้ จะนำไปร่วมเป็น
<laughs> She's gonna gonna buy car and house. This is so funny. This is so funny. Okay, she's a multimillionaire. She is a very rich girl. This is the most richest hippopotam in ever history.
ส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และสนับสนุนการดูแลชีวิตและสวัสดิภาพของสัตว์ป่านานาชนิดค่ะ
แม่คน นี่เธอเป็นพรีเซนเตอร์สามสิบแปดรายนะ ฮะ
เยอะมาก ค่ะ
You are rich,
และท่านผู้ชม
Modeng.
จุดเริ่มต้นของหมูเด้งที่เราเริ่มนำเสนอตอนนั้น ทุกคนเห็นภาพนึกถึงขาหมู
ค่ะ
ประมาณว่าเห็นหมูเด้งแล้วอยากกินขาหมูเมื่อวานนี้ได้เห็นภาพนี้ล่าสุด
โอ้โห
อาจท่านผู้ชมช่วยผมคิด ว่าเหมือนอะไร อาหารนะอาหารอย่าไปคิดอย่างอื่น
เออ
อาหาร
หมูหันเหรอคะ
หมูหันไหม
หมูหัน
อ่ะ สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีเรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาครับ
Okay. This is very impressive, my friends. This is very impressive. You are very rich, lady. You young lady, you young hippo. You are very rich. thirty-eight brand. This is very impressive. This is very impressive. You are very cute. You are very lovely. You are very funny. And you are very rich. You are gonna have house for your own. Okay, very impressive. Thank you, Morning Story, for this beautiful video. Thank you, my friends, for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.